นายขจิต ชัดวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยว ทางน้ำบริเวณคลองฝั่งธนบุรี ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของชุมชน โดยหลายเส้นทางเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว อาทิคลองบางกอกน้อย คลองบางกอกใหญ่ คลองด่าน และคลองในพื้นที่เขตบางขุนเทียนเป็นต้น โดยกรุงเทพมหานครได้เข้าดำเนินการพัฒนาทางด้านกายภาพ คุณภาพชีวิต และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของควบคู่กันไป โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่ริมคลอง ซ่อมแซม ทาสีราวรั้วกันตก จัดระเบียบพื้นที่ริมคลองให้สะอาดและปลอดภัย ก่อสร้างปรับปรุงท่าเรือ พร้อมทั้งปรับปรุงคุณภาพน้ำในคลอง เก็บขยะ กำจัดวัชพืชในคลอง การขุดลอกคลอง การขัดเขื่อนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้จัดทำเส้นทางการท่องเที่ยว ที่เน้นการแวะพักตามจุดสำคัญสำคัญ สอดแทรกเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพื้นที่ริมคลอง เพื่อสร้างความดึงดูดใจแก่นักท่องเที่ยว และกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนที่อยู่ริมคลอง ซึ่งเป็นการเน้นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัญจรในเขตที่มีข้อจำกัด เช่นระดับน้ำในคลองที่มีความจำเป็น ต้องปรับตามระดับการขึ้นลงของน้ำทะเล และการระบายน้ำ หรือสะพานที่มีระดับต่ำ เรือไม่สามารถลอดใต้สะพานได้ หรือการเชื่อมต่อกับทางการเดินทางทางบกยังไม่สมบูรณ์ ปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครได้ร่วมกับกระทรวงคมนาคม และจังหวัดในพื้นที่ปริมณฑลจัดทำแผนการพัฒนาการเดินทางน้ำ เชื่อมต่อการเดินทางในรูปแบบอื่น หรือ ดับเบิลยู แมป ล้อ รางเรือ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนนั้นสามารถเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างสะดวก ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งสำนักงานการจราจรและขนส่งได้ดำเนินการการออกแบบรายละเอียดเฉพาะจุด เพื่อก่อสร้างให้เกิดการเชื่อมต่อการเดินทาง ล้อรางเรือ โดยในเบื้องต้นจะนำร่องการพัฒนาเส้นทางการเดินเรือคลองแสนแสบ และแม่น้ำเจ้าพระยาก่อน เนื่องจากมีผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนจำนวนมาก เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทาง ในการเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะได้อย่างสะดวกและปลอดภัยต่อไป